วันนี้เราก็จะมาตกปลากระพงกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับนี่ วันนี้ผมจะใช้เป็นเหยื่อกุ้งกุลาดำนะครับทุกคนเหยื่อนะครับ ลงไปไม่ทันไรทุกคน มันเข้าไปในเสาแล้วนะครับ จะดึงออกมา มาแล้วครับทุกคน นี่ โอ้ยกินไม่คอเลยนะ ใช้เป็นเบ็ดสามทางนะเบ็ดสามทางเวลามันกลืนมันจะกลืนแบบกลืนเข้าไปในคอเลยนะ มันจะไม่ได้ติดมุมปากเหมือนเบ็ดตาเดียวนะ มันเหมือนปลาบาดเจ็บเลย มันไม่ค่อยแข็งแรงอันนี้ ไซส์นี้นี่ไม่มีแทบไม่มีโอกาสสู้นะ ไซส์มันใหญ่มากนะไซส์นี้นี่คือแบบแทบไม่มีโอกาสสู้นะกินคืองัดขึ้นเรืออย่างเดียวนะ